สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังดูไลฟ์สดขณะนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในศูนย์ทุกศูนย์ของ BUG ทั่วประเทศนะ 28 สาขานะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งทุกคนนะครับ วันนี้เป็นรายการ Rich Station นะฮะ รายการ Rich Station จะมีมุมมองการทำธุรกิจของ BUG and BRP แล้วก็การทำธุรกิจผ่านสื่อออนไลน์นะฮะ ตอนนี้รู้ บริษัท BUG and BRP นะเป็นที่ เขาเรียกเป็นที่น่าสนใจของ ชาว Big Rich Program นะฮะ หลายๆครั้งนะฮะ Big Rich Program ยัง เขาเรียกว่ายังลุยตามอยู่ แต่ว่า บางคนไม่มีโอกาสที่เข้ามาดูนี้เป็นโอกาสดีนะฮะที่มีผมและ CEO แล้วก็มี Mango Market นะฮะมาให้ มุมมองเรื่องการทำธุรกิจ แล้วก็ มุมมองเรื่องแนวคิดการตลาด แล้ว ก็มีสินค้าหลากหลายรายการนะที่จะมาบอกเล่าว่าการทำธุรกิจ กับ BUG and BRP เนี่ยทำยังไงนะฮะ นี่คือรายการ Rich Station นะฮะ บอกว่า คนจะรวยเนี่ยมันต้องร่ำรวยในความคิดก่อนใช่ไหมครับ คนจะรวยต้องร่ำรวยในความคิดก่อนนะฮะต้องมีเงินในสมองก่อนนะฮะก่อนที่จะ มีเงินในกระเป๋าโอเคไหมครับ นี่คือคำคมของท่านCDS ท่านศรีชนนะฮะศรีชนโมดี เขาบอกว่าก่อนจะมีเงินในกระเป๋านะฮะคุณต้องมีเงินในความคิดก่อนถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากจะรวยจริงๆนะคุณต้องมีเงินในความคิดก่อน ความคิดเอามาจากใคร ก็ความคิดเอามาจากพวกผมนี่ไงนะครับ จาก CEO นี่ไงนะฮะ วันนี้ผมจะให้มุมมองนะฮะ ว่าต่อแต่นี้ไปเนี่ย ถ้าคุณไม่ซื้อหวยไม่ดูไลฟ์สดแม่น้ำหนึ่งคุณจะทำยังไง คุณจะรวยกับ Big Rich Program ได้ยังไงนะครับ ผมมีคำถามนะฮะมี4คำถามวันนี้ ว่าคุณจะรวยกับมันได้ยังไงนะฮะ นี่คือ4คำถามที่ อนาคตของคุณเลยนะฮะ คือคำถามแรกนี่ก็คือว่า คนที่คุณคุยด้วย มากที่สุดคือใครนะครับ ลอง เข้าไปดูในโทรศัพท์สิ คุณโทรล่าสุดใครบ้างนะในโทรศัพท์คุณอะล่าสุดเนี่ยคุณคุยกับใครบ้าง คุณไปดูในเฟซในไลน์สิ ว่าคุณแชทเฟซแชทไลน์เนี่ย คุณแชทเฟซแชทไลน์ไปหาใครบ้างครับตอบคำถามตัวเองให้ได้ครับ ถ้าคุณโทรศัพท์ไปหาเพื่อนของคุณนะโดยที่เพื่อนของคุณไม่เคยประสบผลความสำเร็จเลยในชีวิต คุณเลิกได้ครับ ครับ ถ้าเพื่อนของคุณไม่เคยบอกเล่าเรื่องความร่ำรวยกับคุณเลยในชีวิตนี้นะสักครั้งหนึ่ง คุณเลิกได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนของคุณคนไหนที่บอกว่ามันจะรวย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 นะคุณจงคบไว้ครับ คุณจงคบไว้นะครับ ถ้าคุณ คบคนผิดนะคุณโทรหาคนผิดนะฮะโดยที่คุณเอาแต่เรื่องไม่มีสาระนะครับ คุณไปผิดทางแล้ว เห็นไหมครับ วันนี้คุณมีโอกาสนะครับที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาคนกลุ่มใหม่นะ โทรหา upline ดูซินะ upline มีมุมมองใหม่ๆหรือเปล่า upline จะไปสร้างทีมตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่า วันนี้คุณโทรได้เริ่มต้นเลยครับจบรายการนี้โทรได้เลย อย่าไปโทรหาคนข้างบ้านนะครับคนข้างบ้านยังไงก็คือคนข้างบ้านเขาไม่ได้มาใส่ใจเรื่องความร่ำความรวยเลยครับ เขาใส่ใจเรื่องแบบวันนี้จะอยู่ยังไงจะกินยังไงนะจะซื้อหวยตัวไหนได้เลขตัวไหนมานะครับ ได้85หรือเปล่า58หรือเปล่า8228หรือเปล่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับวันนี้ ถ้าคุณรู้ทฤษฎีข้อนี้แล้วคุณเริ่มใหม่ครับ เริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วโทรหาคนกลุ่มใหม่5คนนะครับ เขาบอกว่าคนจะมีชีวิตแบบไหนมันอยู่ที่ว่าเราคบคนแบบไหนใช่ไหมครับคน5คนที่คุณคบ ที่คุณคุยด้วยล่าสุดคือใครนะครับ ลองดูสิ เอามาประเมินใหม่ครับ ชีวิตของคุณจะ เหมือนค่าเฉลี่ยระหว่างกลางของคน5คน นะครับ คำถามข้อที่2ก็คือว่า หนังสือ5เล่ม ที่คุณอ่านมาเนี่ยคือหนังสืออะไร ผมจะไม่ถามว่าหนังสือที่คุณเรียนนะครับ ไอ้นั่นไม่รู้กี่ปีแล้วเราเรียนจบมาไม่รู้กี่ปีแล้ว ถามว่า ภายในเดือนที่แล้ว คุณอ่านหนังสืออะไรบ้าง วันนี้ถ้าคุณยังจับจุดไม่ถูกนะผมแนะนำหนังสือดีๆให้อ่านเลยครับหนังสือ5เล่มที่ระบบ Big Rich Program เอามาให้คุณอ่านเนี่ยหนังสือพวกนี้จะพัฒนาสมองคุณนะ จะ เปลี่ยนมุมมองวิสัยทัศน์ การทำธุรกิจครับ หนังสือพวกนี้ไม่ได้ทำให้เราเป็นลูกจ้างนะครับหนังสือพวกนี้ จะพัฒนาเราประเทืองสมองเราให้เป็นเจ้าของกิจการนะครับ อย่างหนังสือเล่มนี้ เงินสี่ด้านนี่คุณเคยอ่านหรือยัง พ่อรวยสอนลูกคุณเคยอ่านหรือยังนะครับ โรงเรียนสอนธุรกิจ ครับ เคยอ่านยัง เคยอ่านยังครับโรงเรียนสอนธุรกิจ ของโรเบิร์ตทีคิโยซากิเนี่ยครับ ทะยานไกลให้ถึงฝัน เคยอ่านยัง ครับของระบบ Big Rich Program เคยอ่านยัง ครับ นี่ ชีวิตเป็นของคุณเนี่ยเคยอ่านหรือยังเห็นไหมครับ เป็นที่หนึ่งได้ในธุรกิจของคุณเคยอ่านยัง ผมเชื่อว่าหลายคนเคยซื้อนะครับเคยซื้อในระบบ Big Rich Program แต่ยังอ่านไม่จบ ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะสมัยก่อนผมทำธุรกิจใหม่ๆผมก็เคยเป็นแบบนั้น upline ให้อ่าน ให้ซื้อแล้วก็ซื้อ แต่โทษทีไม่เคยอ่านจบสักเล่มหนึ่งใช่ไหมครับ คนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ เปลี่ยนนะครับไม่ใช่เอาวันนี้คุณไปอ่าน ดาราเดลี่อะไรเงี้ย ครับ ใต้ถุนดาราอะไรเงี้ยอย่าไปอ่านมัน ไปอ่านข่าวลุงพลอย่างเงี้ย มันได้ประโยชน์ไหมครับหยุดเถอะครับมันทำให้เราแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่มีครับ ทนายคนนู้นเก่งคนนี้เก่ง ทนายเก่งก็ช่างหัวทนายคุณไม่ต้องไปสนใจ นะครับ มาอ่านหนังสือของระบบ Big Rich Program เนี่ย มันจะส่งเสริมให้คุณเป็นคนรวยในอนาคตเห็นไหมครับ อ้าว จบจากหนังสือ5เล่มนะผมทวนนะครับหนังสือ5เล่มที่คุณอ่านนะ กลับไปทบทวนใหม่ กลับไปทบทวนใหม่นะครับ เย็นนี้มีเวลากลับไปอ่านเลย ข้อที่3นะ เพจ หรือ YouTube นะ เพจหรือ YouTube Channel ที่คุณติดตามที่คุณ Follow อยู่ทุกวันทุกวันนี้คืออะไร นะครับ ไม่ใช่คุณไปติดตามเรื่องดาราคนนู้นคนนี้ดาราคนนั้นเป็นกิ๊กกับคนนี้ไปเกาเหลากันนั้นมีแฟนกับคนนี้ นะดาราคนนี้ไปเลิกกับคนนั้น เห็นไหมครับ คุณเป็นนักเลงคีย์บอร์ดโดยปริยายเห็นไหมครับเห็นเขาเอาเรื่องดารามาเกาเหลาในโซเชียลคุณก็ อินกับเขาด้วย ครับ คุณไม่ต้องไปอินครับ มันไม่ทำให้คุณ มีชีวิตที่ดีขึ้นเลยเห็นไหมครับไม่ต้องไปสนใจถ้าคุณอยากรวยต้อง ติดตามเพจ Big Rich Program นี่ถูกต้องไหมครับ เพจ Big Rich Program เพจ Mango Market เนี่ย Line Official ก็มี เยอะแยะเลยของ Big Rich Program ครับ YouTube ไปดู YouTube เรื่องอะไรนะครับ YouTube เรื่องอะไรครับทุกวันนี้คุณดู ของ Big Rich Program ใช่ไหมครับของอาจารย์สุปกรณ์ครับโอ้โหสุดยอดมากเลย ของตันศรีใช่ไหมครับ ของเพชรจรัสใช่ไหมครับของดาบสมพงษ์ใช่ไหมครับ ของดาบวีบใช่ไหมครับ ของเพชรวัชรพลมาบนลือกับคุณฝนอยู่สบายใช่ไหมครับโอ้สุดยอดมากเยี่ยมนะมันต้องอย่างนี้นะ คุณ follow ไปเลย อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านพวกนี้มี วิดีโอใหม่ๆมี YouTube ใหม่ๆท่านต้องติดตามครับ นั่นคือหนทางที่ท่านจะร่ำรวย ในอนาคตครับเลิกซะเถอะ ไอ้คนที่ไม่มีประโยชน์กับเราเนี่ยเลิกเลย ไอ้ที่คุณว่าติดตามแล้วมันสนุกดีนะ หนังเรื่องไอ้ Netflix อะไร Netflix อะไรเนี่ยไม่ต้องไปตามมาดู YouTube นี่เห็นไหมครับ พวกนั้นมันไม่มีประโยชน์ครับมันก็ได้ความบันเทิงอย่างเดียว แต่มันไม่ทำให้ กระเป๋าตังค์เรานะโตขึ้น เห็นไหมครับ เอาละ ข้อที่4กิจกรรมหลังเลิกงาน คุณทำอะไรบ้าง สมัยก่อน ผมทำงานประจำ กิจกรรมหลังเลิกงาน หลังจาก5 โมงเย็นเชื่อไหมครับผมทำอะไร ผมไปกินเหล้า เพื่อนชวนไปกินเหล้า นะครับ ถามว่า คาเฟ่แถวดอนเมืองเนี่ยผมรู้จักแทบทุกร้าน ใครไม่รู้จักอ่ะมาถาม MD อำนาจ วรรษานี่สมัยก่อนนะครับ แต่เมื่อ10 กว่าปีก่อนนี่ผมเปลี่ยนชีวิตเลย ผมจะไม่ เขาเรียกว่า ไม่ค่อยไปเที่ยวคาเฟ่ครับผมจะเอาเวลาน่ะมาพัฒนาตัวเองเห็นไหมครับ มาอ่านหนังสือ แล้วผมก็ยามว่างของผม ผมจะเข้า Home Meeting เข้า OPM เข้างานต่างๆที่ระบบจัดให้ อย่าลืมนะครับสมัยก่อนผมเป็นสมาชิกของ BUG นะครับ ผมทำเครือข่ายมาก่อน นะครับ ผมก็เริ่มพัฒนาจนผมจากไม่มีบ้านอยู่ผมก็สามารถซื้อรถซื้อบ้านได้เห็นไหมครับ ไอ้สี่เรื่องที่สำคัญ ถ้าวันนี้คุณไม่เปลี่ยนนะ คุณแย่แน่ โดยสถานการณ์แบบนี้คุณแย่แน่ โอเคนะครับสี่เรื่องเนี่ยจำไว้ให้แม่นเลย เดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่ามันขึ้นหน้าจอแล้วใครแคปหน้าจอได้เดี๋ยวผมจะลง ในกลุ่ม Big Rich Knowledge Center อีกทีหนึ่งนะสี่หัวข้อสำคัญมาก เขาบอกว่าคนจะรวยเนี่ยทำยังไง รวยนี่มันคืออะไร รอเรือ วอแหวนดอยักษ์ รอเรือตัวแรกคือต้องเรียนรู้ครับ ต้องเรียนรู้เยอะๆต้องเรียนรู้ในสิ่งที่ทำให้คุณรวยได้ โอเคนะครับ ต้องเรียนรู้ในสิ่งที่ทำให้คุณรวยได้ วอแหวน วอแหวนคือ vision ครับ ถ้าคุณได้เข้าไปฟัง home meeting ได้ไป ฟัง OPM นะ ได้ไปอยู่ในกลุ่ม ท่านต้องเอาวิสัยทัศน์ของผู้นำที่ไปแชร์ประสบการณ์มาปรับใช้นะครับ เพราะอย่าลืมนะครับ คนที่ขึ้นเวทีได้ แสดงว่าเขามีประสบการณ์พอสมควรกับธุรกิจ BUG คนใหม่ๆจะไม่ได้ขึ้น นอกจากไปยืนโชว์ตัว นะครับ วิสัยทัศน์ การทำธุรกิจสำคัญนะครับ มาถึงยอยักษ์ คุณยืนกรานได้ไหมครับ ยืนกรานและยอมสอนได้ไหมครับวันนี้ ถ้าคุณอยากรวยจริงยอมสอนได้ไหมครับ ปากเขาบอกยอมสอนได้สอนได้นะคน 90% ที่เข้ามาสู่ระบบ ส่วนใหญ่ ไม่ยอมให้สอน มาพักหนึ่งนะครับแล้วก็หนีออกไปเห็นไหมครับ คุณต้องเรียนรู้กับมันจริงๆครับต้องรู้จริงกับธุรกิจ BUG and BRP เนี่ย เพราะธุรกิจ BUG and BRP เนี่ยมันก่อตั้งมา 20 ปีแล้ว ถ้ามันไม่ดีจริงมันไม่สามารถสร้างความร่ำรวยให้ผู้คนได้หรอกครับ ช่วงสุดท้ายเนี่ย ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะ มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งผมจะเล่าให้ฟังนะ มันมีวิศวกรคนหนึ่งไปตรวจงานก่อสร้าง เลยเขากำลังก่อสร้างอยู่ ไปเจอช่างคนแรก ถามช่างคนแรกอ้าวคุณกำลังทำอะไร ช่างคุณกำลังทำอะไรช่างคนนั้นไม่สนใจ เขาบอกว่าไม่เห็นเหรอผมกำลังก่ออิฐอยู่เนี่ย ไม่เห็นเหรอกำลังก่ออิฐอยู่ วิศวกร ก็เดินต่อไปเจอ และช่างก่อสร้างคนที่สอง คนที่สองตอบว่า โดยคำถามเดียวกันนะครับคนที่สองตอบว่า กำลังก่ออิฐอยู่กำลังสร้างกำแพง เนี่ยกำลังสร้างกำแพงเลย นะ วิศวกร ก็เดินออกต่อไป เจอคนที่สาม ถามคำถามเดียวกัน คุณกำลังทำอะไร บอกโห ผมกำลังก่อสร้างปราสาทโอ้โหใหญ่โตอลังการนะ ที่สุดในโลกเลยปราสาทหลังนี้นะครับโอ้โหผมมีความฝันว่าจะสร้างให้มันดีที่สุดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าคุณคิดจะทำอะไรคุณต้องทำให้ แบบเต็มเปี่ยมกับมันเลย คุณต้องตั้งใจนะครับ ตั้งใจเด็ดเดี่ยวเลยว่าคุณต้องสร้างสิ่งนั้นให้ดีที่สุด นี่คือเป็น สิ่งที่หนังสือ คิดใหญ่ไม่คิดเล็กสอนผมมาเห็นไหมครับ เหมือนอาจารย์เฉลิมชัยเห็นไหมครับ เวลานักข่าวไปสัมภาษณ์โอ้โหเดี๋ยวผมสร้างวัดเนี่ยมันสุดยอดมากเขามีจินตนาการแบบสร้างให้แบบ ดีมากๆแล้วสุดท้ายมันเป็นยังไงครับวัดร่องขุนสวยงามไหมครับ สวยงามมาก เป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับ คือต้นๆของโลกด้วยซ้ำไปเห็นไหมครับ มันเป็นที่เชิดหน้าเชิดตานั่นคือเขาสร้างจากจินตนาการของเขาว่าโอ้โหเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยทำด้วยความแบบโอ้โหมุ่งมั่นนะครับ ทำด้วยความทุ่มเท เขาไม่มีค่าจ้างนะครับเพราะเขาเป็นเจ้าของวัดเองนะ เราก็เคยไปเที่ยวมาที่วัดร่องขุน ครั้งก่อนที่เราไปทำบุญ วัดห้วยฝายครับขับรถผ่านอยู่ซ้ายมือ ก่อนทางไปสนามบิน อาจารย์เฉลิมชัยเห็นไหมครับวิธีคิดของเขา สุดยอดมากๆถามว่าวันนี้นะครับ วันนี้ถ้าคุณคิดจะทำอะไร คุณทำสำเร็จได้มันอยู่ที่ความคิดแรกเริ่มของคุณ ว่าคุณ ต้องการแบบทำให้มันจริงๆจังๆหรือเปล่าครับ หรือทำเพื่อให้มันผ่านไปทีครับ ให้มันมีค่าน้ำค่าไฟ แค่นั้นเหรอในชีวิตเรานะครับ ในเมื่อคุณตัดสินใจลงมือทำกับ BUG แล้ว คุณต้องทำให้มันสุดยอดก็เรียกสุดยอด เพชรทำยังไงคุณทำแบบนั้น ต้นแบบเป็นยังไงคุณทำแบบนั้น แล้วคุณจะร่ำรวยเหมือนเขา ดีไหมครับแบบนี้ คนเราทุกคนมันรวยได้มันอยู่ที่ความคิดล้วนๆเห็นไหมครับ พอความคิดเราได้ มุมมองวิสัยทัศน์เราได้ เราก็ต้องทำมันได้เห็นไหมครับ สตูดิโอแห่งนี้ มันไม่เคยเกิดหรอกครับ สมัยก่อนเป็นกอไผ่เห็นไหมครับ สมัยก่อนเป็นกอไผ่ผมยังมีรูปถ่าย นะกอไผ่นั่นผมเอามาจากปาจีนมาปลูกกับตาเหวยเห็นไหมครับ วันนี้จากกอไผ่กลายเป็นสตูดิโอเห็นไหมครับนั่นคือวิธีคิดล้วนๆจาก ท่านCEO ที่แปลงนะพื้นที่ ตรงนี้พื้นที่ต้นไม้ กลายเป็นสตูดิโอ วันนี้ถ้าไม่มีสตูดิโอแห่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับกับภาวะวิกฤตอย่างนี้นะครับ วันนี้หุ้นส่วนที่หนึ่ง เป็นห่วงทุกคนครับ อาทิตย์หน้า ท่าน EC จะไปเยี่ยมที่ฟังก์ชัน เขาเรียกที่ฟังก์ชัน Golden Land กับที่ชัยภูมินะครับ หุ้นส่วนที่หนึ่ง จะไปบอกว่าการปรับแผนครั้งยิ่งใหญ่นี่คืออะไรเห็นไหมครับ มันต้องปรับครับ การทำธุรกิจทุกอย่างต้องปรับ เพื่อให้เหมาะเพื่อให้เอื้อกับสถานการณ์นั้นๆนะครับ อย่าลืมไปฟังนะครับ EC จะไปบอกเคล็ดลับความร่ำรวยในช่วงวิกฤตเนี่ย EC จะบอกว่าจะเริ่มยังไงจะทำยังไง จะมีรายได้1.5 ล้านต่อเดือน ทำยังไงโดยที่ลงทุนน้อยๆ สรุปแล้วไม่ถึง 50,000ด้วยซ้ำไปลงทุนน้อยๆครับ เคล็ดลับความร่ำรวยอย่างนี้ พวกเราจะไปบอกหุ้นส่วนที่หนึ่งจะไปบอกโดยตรงนะครับ วันนี้ผมหวังว่า ทุกคนนะฮะ จะร่ำรวยนะครับโดยไม่ใช่การซื้อหวยนะจะร่ำรวยทุกคนไปกับ BUG and BRP ครับวันนี้ผมขอขอบคุณและสวัสดีครับครับ